ชมความงามของโบสถ์ไม้ตะเคียนทองที่สวยและใหญ่ที่สุดในโลก กราบไหว้สักการะขอพรพระประธานในโบสถ์ ปางนาคปก ซึ่งแกะสลักจากไม้ตะเคียนทองและไม้สักทอง ชมความงามความยิ่งใหญ่อลังการของปราสาทสามฤดู กราบนมัสการพระมหาเจดีย์ศรีสารคาม ชมความงามของศาลา112ต้น ซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างหลังแรกของวัด และกราบไหว้ขอพรจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งทางวัดนำมารวบรวมไว้ที่นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับ วันนี้ลุงนพได้มีโอกาสมาเที่ยวชมวัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็นที่จังหวัดมหาสารคาม ร่วมรับชมร่วมกราบไหว้ขอพรไปพร้อมกับลุงนพเลยครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน แล้วไปไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณพันล้านกันครับ ใช้ธูป9ดอก น้ำแดงดอกไม้ ท้าวเวสสุวรรณพันล้านนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ เด่นในด้านโชคลาภทรัพย์สินเงินทองค้าขายดี อธิษฐานขอพรไปพร้อมกันเลยครับ ขอให้ข้าพเจ้าและผู้รับชมทุกท่าน มีโชคมีลาภทำมาค้าขึ้น มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา มีความสุขความเจริญ กันทุกคนครับสาธุ กราบนมัสการขอพรท้าวเวสสุวรรณเสร็จแล้ว เราก็ไปชมโบสถ์ไม้กันต่อเลยครับ โบสถ์ไม้หลังนี้สร้างจากไม้ตะเคียนทองทั้งหลังนะครับ เสาใหญ่มากเลยครับ ฝ้าเพดานทำจากไม้สักทองนะครับ ไม้นี่นำมาจากประเทศลาวครับว้าวมองกันไปสวยงามมากเลยครับบันไดตรงนี้เป็นจุดที่ทุกคนหลายๆคนถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันครับ สวยงามจริงเลยครับมองขึ้นไปสวยมาก สวยจริงๆเลยครับ มองเข้าไปภายในโบสถ์นี้เห็นโคมไฟระย้าสวยงามเลยครับรับกับองค์พระประธานปางนาคปกนะครับ มองสวยงามจริงๆครับ ลุงนพก็มากราบไหว้ขอพร พระปางนาคปก ในโบสถ์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ สาธุสาธุสาธุ พระปางนาคปกนี้เป็นนาคเก้าเศียรนะครับ องค์พระประธานนี้แกะสลักจากไม้ตะเคียนทอง องค์นาคปกนี้แกะสลักจากไม้สักทองหลายชิ้นต่อกันครับ ซึ่งออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติผู้ก่อสร้างวัดร่องขุนอันโด่งดังไปทั่วโลกครับ ลายไม้อ่อนช้อยสวยงาม เหมือนวัดร่องขุนเลยครับ ซึ่งออกแบบได้สวยงามช่างแกะสลักก็แกะได้สวยงามจริงเลยครับ เป็นบุญตาของลุงนพที่ได้มาเที่ยวชมได้มากราบไหว้สักการะขอพรนะครับ เพื่อนๆผู้ติดตามผู้รับชมถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวกันครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน สวยงามสมคำล่ำลือจริงๆครับ นี่เป็นเพียงจุดแรกนะครับ โบสถ์หลังนี้ซึ่งใหญ่มากนะครับ กว้าง 80 ยาว 80 เมตรครับ จุดนี้เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลครับของทางวัด ซึ่งก็มีให้เช่าบูชาตามอัธยาศัยครับ มาชมปราสาทสามฤดูกัน ปราสาทสามฤดูหรือศาลาชัยราชการนะครับ ศาลาหลังนี้เป็นศาลาไม้ สร้างจากไม้แดงนะครับเป็นเสาไม้แดง เป็นสองชั้น มองเข้าไปก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ชั้นล่างนี้เป็นที่ พระอาจารย์สุริยันใช้ โปรดปรานญาติโยมนะครับ ซึ่งเราก็จะมา กราบนมัสการพระอาจารย์ณตรงจุดนี้ครับ ใต้ศาลา ชัยราชการ ซึ่งวันนี้พระอาจารย์ติดธุระครับก็มีลูกศิษย์มานั่ง โปรดญาติโยมแทนนะครับ เราก็กราบไหว้สักการะขอพรพระอาจารย์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพื่อความโชคดีมีชัย แล้วขึ้นไปชม บนปราสาทสามฤดูกันครับ จุดนี้ก็สวยงามมากเลยครับ หลายๆคนก็ถ่ายรูปตรงจุดนี้ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เป็นเสาไม้แดงเป็นไม้แดงนะครับ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง ขึ้นมาข้างบน นี้จะมี พระพุทธรูป อีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หลวงพ่อองค์นี้มีชื่อว่าหลวงพ่อดวงดีนะครับ ซึ่งถ้าใครมากราบไหว้มาบนบานจะดวงดีกันทุกคนครับ ทางหลวงพ่อสุริยันนี้แนะนำให้บนบาน ข้าวน้ำไข่นะครับเพราะว่า คนที่บนบานแล้วสำเร็จมาแก้บนนี้ ทางวัดจะได้นำข้าว น้ำไข่เนี้ยไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านกันครับ หลวงพ่อดวงดีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ซึ่งคนมาบนบานศาลกล่าวก็จะสำเร็จกันเกือบทุกคนนะครับ ลุงนพก็ กราบไหว้สักการะขอให้ลุงนพดวงดีสาธุสาธุ พระปางไสยญาติและก็พระพุทธชินราชจำลองสาธุ พระแม่ธรณีนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเวลาเราขายที่ซื้อที่ ก็มาบนบานศาลกล่าวตรงนี้จะสำเร็จกันทุกคนครับ
ภายในจะมีองค์พระนางเมืองเป็นองค์พระประธานของวัด องค์กลางเราเรียกว่าองค์พระนางเมือง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าองค์พระเทพประธานพร พระนางเมืององค์ใหญ่องค์กลางเป็นองค์พระคู่บ้านคู่เมือง เป็นองค์พระประจำบ้านประจำเมือง คอยปกปักรักษาคุ้มครองเรา เรามาถึงแล้วเราเดินเข้าไปข้างในนำเอาดอกไม้เข้าไปกราบพระไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
ร่วมบุญได้นะครับ บูชาดอกไม้ไหว้พระนะครับผม
กราบพระไหว้พระเสร็จแล้วที่ฐานขอพรกับองค์พระเทพประทานพรที่อยู่ด้านใน
เอาดอกไม้ไหว้พระขอพรครับร่วมทำบุญได้ 40 บาทครับ
40 บาท
ค่ะ
ครับผม
นะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับผม
ครับผม เข้ากราบไหว้เลยครับ ขอพรได้เลย
เชิญค่ะมาถึงชุดเข้าไปกราบพระไหว้พระ กราบพระไหว้พระเสร็จแล้วที่ฐานขอพรกับองค์พระเทพประทานพรที่อยู่ด้านในค่ะ
มาไหว้พระนางเมืองกันครับ สาธุสาธุสาธุ เสร็จแล้วเราไปไหว้พระมหาเจดีย์ศรีสารคามกันต่อครับ สะพานนี้เป็นสะพานพญานาคราชเชื่อมระหว่าง ศาลาพุทธาจารย์สนิทชวนปัญโยและก็พระมหา เจดีย์ศรีสารคามครับ สาธุ พระมหาเจดีย์ศรีสารคามนี้ สูง 60 เมตร รูปทรงศิลปะพม่า ด้านในเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปทองคำพระกุณาดูลพระพิมพ์ต่างๆหลายแสนองค์ พระมหาเจดีย์ศรีสารคามนี้หุ้มด้วยทองเหลืองทั้งองค์นะครับ สวยงามมากเลยครับ มาชมศาลาเสา12ต้นกันต่อเลยครับ ศาลาเสา12ต้นนี้ เป็นสิ่งปลูกสร้างหลังแรกของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ สร้างเสา112ต้นเพราะว่ามีเสาแค่นี้ก็เลยสร้างแค่นี้ครับ สวยงามอีกแบบหนึ่งครับ เป็นศาลาอเนกประสงค์ เสานี้เป็นไม้สัก ผืนเป็นไม้แดงไม้ประดู่ ฝ้าเพดานเป็นไม้สัก นำไม้มาจาก4ประเทศมีไทยลาวเขมรพม่า สวยงามมากเลยครับ พระเกจิอาจารย์นี้หล่อจากเรซินเป็นพระเกจิอาจารย์ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งทางวัดนำมาไว้บนศาลาหลังนี้ครับ เพื่อสะดวกต่อการกราบไหว้สักการะบูชา สาธุ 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 ซึ่งพระประธานนี้จะเป็นพระแก้วมรกตจำลองครับ เป็นพระแก้วมรกตทรง3ฤดูเลยครับ ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน แล้วก็พระแก้วมรกตทรงเครื่อง สาธุ สาธุ สาธุ
เอ๊ะห้องนี้เป็นห้องอะไรนะ
ไหนคะ
ห้องเนี้ยที่จะให้ไปเนี่ย
ห้องหลวงปู่คำพันธ์จ้ะ
อ๋อหลวงปู่คำพันธ์นี่เป็น
เป็นอาจารย์ของท่านเจ้าคุณนะคะ
อ๋อครับครับเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเนาะ เดี๋ยวไปดู หลวงปู่คำพันธ์ อาจารย์ของหลวงพ่อสุริยัน สาธุ นี่เป็นห้อง หลวงปู่คำพันธ์ สาธุ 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 สาธุ
ลุงนพมากราบไหว้ หลวงพ่อคำพันธ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับ สาธุ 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 ถ้ากับผมกระทำการอันมิบังควร ล่วงเกินใดๆ รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีก็ขออโหสิกรรมด้วยนะครับ ขอบคุณหนึ่งการรับชม ขอบคุณหนึ่งการกดไลค์ ขอบคุณหนึ่งการกดแชร์ ขอบคุณหนึ่งการกดติดตาม ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ